สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน วันนี้เรามาปลูกต้นไม้กันนะคะ หน้าฝนวันนี้มาขยายพันธุ์ต้นไม้ วันนี้ว่าง ยายหน่อยว่าง แล้วก็หม่อนก็นอนแล้ว แล้วก็เลยว่าง ยายหน่อยก็เลยมาปลูกต้นไม้ ขยายพันธุ์ต้นไม้นะคะ หน้าฝน ขยายเยอะๆ หลายๆกระถางเราจะได้พันธุ์ไม้เยอะๆ แล้วก็ขยายต่อไปอีกเรื่อยๆ ฝนก็ตกแล้ว เมื่อคืนก็ฝนตก ดินก็ชุ่มฉ่ำ แล้วก็เอาดินมาใส่ต้นไม้ ให้มันชุ่มฉ่ำแล้วออกหน่อเยอะๆ ต้นใหม่ขึ้นมาเยอะๆ แล้วก็ แล้วก็จะได้แยกกระถางใหม่ไปเรื่อยๆ เราก็เอาดินมาใส่ ใส่เสร็จแล้ว แล้วก็เอาไปตั้งไว้ที่ร่ม เดี๋ยวเราหาที่ตั้งที่ดีๆ เหมาะๆ เขาก็จะได้ชุ่มอยู่ตลอดนะคะ เป็นวันเป็นคืนมันก็ชุ่มอยู่อย่างนั้นแหละ ที่บ้านฝนตกไหมคะ เมื่อคืนนี้ฝนตก ต้นไม้ก็เลยชุ่มฉ่ำ เขาได้ฝนแล้วเขาจะแข็งแรง ถ้าเรารดน้ำนะ รดเท่าไหร่ เปียกเฉยๆ เขาได้ความชุ่มฉ่ำ แต่เขาไม่ชุ่มฉ่ำ ไม่สดชื่นเหมือนได้น้ำฝนนะคะ ถ้าเขาได้น้ำฝนนี่นะ เขาจะสดชื่น แข็งแรง ต้นไม้มันจะแข็งแรง โตไว ถ้าเรารดน้ำก็รดธรรมดา มันก็ไม่ตาย มันก็ได้กินน้ำอยู่ ถ้าเขาได้น้ำฝนนะคะ เขาจะฟื้นเร็ว ฟื้นตัวเร็ว โตเร็ว ต้นแข็งแรง ใบก็สวย ไม่ต้องใส่ปุ๋ย รอน้ำฝนอย่างเดียว เสร็จแล้วเราก็เอาไปกองไว้ที่ร่มลำไรลำไรเหมาะเหมาะ ไม่ต้องไปกลางแดดนะคะ กลางแดดไม่ได้ เดี๋ยวตาย พืชอย่างนี้เขาอยู่ที่ร่มๆนะคะ พืชอย่างนี้เขาอยู่ที่แดดลำไรนิดหน่อย ใบเขาจะได้สวยๆ สีชมพู อันนี้เขาเรียกบอน บอน บอนอะไร บอนหางหงส์ เออ เขาเรียกบอนหางหงส์ บอนอันนี้เขาเรียกบอนหางหงส์ ถ้าเขาสวยเขาจะเป็นสีชมพูหมดเลย ถ้าใครปลูกใหม่ๆ ออกใหม่ๆ มันจะเป็นสีเขียวนะคะ ถ้าเขาโตแล้ว เขาได้สามใบสี่ใบห้าใบเขาจะสีชมพู สวยๆ ออกมาก็สีชมพู ใบลายสวยนะคะ เขาเรียกว่าบอนหางหงส์นะคะ อันนี้ไม่ได้ซื้อนะคะ เอาเอาหัวเขามาตัดแยกทีละนิดทีละนิดนะคะ อันนี้เอาหัวเขาแยกออกมา เอามีดซอยออก แล้วก็มาหมักไว้ในดินแล้วเขาจะขึ้นมาเอง ถ้าเขาได้น้ำฝนเขาจะขึ้นมาเองนะคะ ทำไปเรื่อยๆก็ได้เยอะๆ เขาเป็นตระกูลหัวในดินนะคะ เขาไม่ใช่ออกที่กิ่ง เขาออกเป็นหัวเป็นหัวเป็นหัวแล้วก็มา เอามีดซอยออก เหมือนขมิ้นนะคะ เอาซอยออกเหมือนขมิ้นเลยนั่นน่ะเขาจะงอกออกมาเอง ถ้าเขาเอามาฝังในในดินนะคะ จะได้ชุ่มฉ่ำตลอด ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าใคร มีเยอะๆก็ขยายออกก็ได้นะคะ เนี่ยทำเหมือนยายหน่อยเนี่ย มีกระถางออกขายออกก็ได้ แต่ยายหน่อยไม่ขาย ยายหน่อยจะปลูกไว้ดูสวยงาม อ้าว อย่าได้ลืมติดตามยายหน่อยนะคะ จะได้ชมต้นไม้สวยๆ ดูคลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ยายหน่อยด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ